อืม มาคือเก่าครับมาคือเก่าครับอ่ะสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่ะ
บ่บ่พอเลย
วันนี้ก็มา
อยากดังบ่พ่อ
นะ ก็เลิกงานแล้วก็มานั่ง เล่นน้ำ เอ่อเฒ่าแก่กาแฟครับครับผมโอ้สวัสดี เอฟ ซี นะครับอืม
สวัสดีครับผม
เอ้ยมาว่าสวยจังเนาะ <laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออฮ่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 อสิ <laughs> อืม อ่านั่นก็คือเก่านะครับไปเดียดเดียดซองครับผมใส่ใส่เดียดบ่ได้ก็ย้อนเสียง นี่ก็ เหมือนกับนี่
สองคนอยู่นั่น
เออ กาแฟกาแฟหลายอย่างหลายแนวครับผมโอ้ยสะออน แนวหาเงินหาคำเพิ่น อืม
อันนี้ก็แนวหาคือกันเนี่ยนี่
อืม
นี่แนวหา
อืม อืมเฮ้ย พ่อค้าหมูย่างทางคุณ อ่า อ่า อายุ ตลาดเขียนในบุญรัตน์ครับผมเพิ่งหมองเก่าหมองเก่า อืม โอ้ยหันกล้องไปทางซ้ายมือบ่ได้เลย มันเอ้ามันเสียงมันสิฟ้าขึ้นเลย ไปบ่ได้เลยต้องไปทางพี่อย่างเดียวเลยบัดนี้ อ่าเนี่ยครับรถโรงเรียนมนตรีศึกษาอ่า อ่าไปแล้วนะครับผม อ่า ถ้ามีก็สี่สามเป็นสามแยกไฟแดงครับผมอ่าคือเก่าหั่นละ อืม เลิกงานแล้วก็ เข้าบ้านมันก็จักสิไปเฮ็ดอิหยังก็เลยออกมานั่งเล่นชมวิว เบิ่งเพิ่นขายของเอาเงินเอาคำซะก่อน นะ แก้ร้อนแก้หนาวอ่า โอ้ เป็นจั่งใดได้ขายเข้าท่าบ่มื้อนี้พ่อค้า
อ่ามื้อนี้ก็บ่ปานใดครับมื้อนี้พันกว่า
อ่า เดี๋ยว ขาดนั่นมันหยังอีกล่ะบัดที่นี่โอ้ย
มาเบิ่งซื่อ
เออมาเบิ่งซื่อๆติโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ ไปถ่ายให้อยู่ดอกนางเอกน้อยนี่ <laughs>
ไปดูหรือยังไปดู
ตัดให้หยังอ่ะ
ฮะ
เจ้าของใน YouTube หรือยัง
ตัดให้หยัง
เอ้าก็ถ่ายคลิปแล้วเนาะนี่เนี่ยก็ถ่ายคลิปอยู่นี่เด้
บ่แนะนำอีหยัง
ฮะ ถ่ายคลิปนี่เด้ร้านกาแฟนี่เด้ อ่า ร้านกาแฟเห็นบ่เนี่ย พระเอกกาแฟน่ะ อ่า เขาไปกดซับไป ฮะ
ครับแน่
โอ้ติดตามตัวเบิ่งเบิ่งเจ้าของนี่หั่นตัว โอ้พุ่นน่ะนะครับภาพบรรยากาศ เออนั่น เป็นภาพบรรยากาศสวยๆในยามแลง อืม อ่า อันนี้ก็นางเอกน้อยนี่เนี่ยพุ่นอยากเข้ากล้องเราไปแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะเออ <laughs> โอ้
ขอแก้วกับน้ำแข็ง
เอาไปทำอะไร
เออ
ทำไอติม
อืม
น้ำ
เออนะ อืม ครับแง่นะครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด อืม อืม เอานะครับมื้อนี้ก็สิ ซ้ำนี่แล้วก็เนาะครับผมบ่ ได้ถ่ายหลายแล้วเนาะครับเพราะว่า มันแดด มันแพนกล้องไปนี่ ฟ้าครึ้มอ้นมันเป็นฝ้าเนาะครับ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องสาคร DIY นี่นะครับผมช่องน้อยๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่นะครับ สวัสดีครับพูนเออคักแต่แท้นางเอกหน่อยนะ อืม